ก็คือเนี่ยเราผ่านขั้นตอนการโอนเงินมาแล้วนะครับ ก็คือเงินที่เราโอนมาเนี่ยอยู่ในกระเป๋า MetaMask แล้วนะครับ พอหลังจากที่เรามีเหรียญ BNB อยู่ในกระเป๋า MetaMask เราเข้าไปที่นี่เลยครับ จุด3จุด ขีด3ขีดครับ ซ้ายมือ แล้วก็ เข้าตรงนี้ เบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับในมือถือเนาะ กดเข้าไปเลย แล้วก็ไปพิมพ์หาคำว่า Pancake Swap ครับ แล้วกด Search หา ตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ สิ่งสำคัญ พอนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็มากด Connect ตรงนี้ คือเพื่อเชื่อมต่อกระเป๋านะครับ กดเข้าไปเลย แล้วเห็นไหมครับว่า Pancake จะให้เราอะกด Connect กับกระเป๋า เรามีกระเป๋าอะไรเราก็กดเข้าไปเลย เรามี MetaMask กดเข้าไปเลยครับ เพื่อ Connect ก็คือก็จะถามว่าอันนี้ของเราใช่ไหมประมาณนั้นนะ พอเราเข้าไปแล้วเห็นสังเกตไหมครับว่า Pancake มันจะมี V2 V1 ที่ต้องตอนนี้เรามันอยู่ที่ V2 อยู่แล้ว แล้วก็กดเข้าไปเลย เห็น BNB ตรงนี้ไหมครับ BNB ที่เราโชว์เข้ามาคือเงินของเราเข้ามาละ เข้ามาอยู่ตรงนี้ละ คือพร้อมที่จะซื้อละ แล้วเราก็มากดเลือกตรงนี้ ตรง select เลือกโทเค็น เลือกโทเค็นเสร็จปุ๊บ อย่าง ถ้าเราพิมพ์เนี่ยครับ Octax เนี่ยมันไม่ขึ้น แล้วก็เอา address ที่เมื่อวานเนี่ย ที่เราได้กันนะครับ ที่เราได้กันเมื่อวานนี้ มากดแล้วเลือก แล้วก็วาง เห็นไหมครับว่า Octax ขึ้นมาแล้ว แล้วกด add กด add เสร็จปุ๊บ กดอีกทีหนึ่งครับ เห็นไหมครับ คู่เหรียญ Octax มาแล้ว คู่เหรียญกับ Binance พร้อมที่จะ swap ละ ทีนี้เราจะซื้อเท่าไหร่เราก็กดดูครับผมซื้อครึ่งหนึ่งแล้วกัน นะ ตอนนี้ 0.1 ได้ 32 เหรียญ แล้วก็จะมีค่า โดยปกติเนี่ย ถ้าต่อไปเนี่ย การซื้อเนี่ย ถ้าซื้อไม่ได้ ถ้าเกิดซื้อไม่ได้นะครับ เข้ามาดูตรงนี้ คือมันตรงเหมือนต้องตั้งค่าแก๊สหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจเนาะ ตอนนี้ปัจจุบันคือ 0.8 ถ้าโดยทั่วไปเหรียญอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องตั้งเพิ่มขึ้นไปถึง 11 12 นะ แต่ถ้ามันได้ก็คือเราก็ตั้งแค่นี้นะครับ กด swap เลย เห็นไหมครับ อ่านรายละเอียดนะครับว่าเราจะได้ 0.1 BNB เนี่ยเราได้เท่าไหร่ แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ จะบอกหมด ถ้าเราเอาตอนนี้ เพราะว่าเวลาถ้าเหรียญมันเยอะๆขึ้นอ่ะมันจะมีแรงเหวี่ยง มันจะเป็นค่าเฉลี่ยของกระดานเทรดต่างๆเนาะนะครับ ตอนนี้ที่แรก confirm swap เนี่ยมันได้ แต่ตอนนี้เหรียญมันเปลี่ยนเห็นไหมครับ เหรียญเปลี่ยนก็คือเราต้องกดใหม่ว่าเออเนี่ยราคาเหรียญมีการเปลี่ยนแปลงนะ มีการ swap จากคนอื่นอยู่ เรากด confirm เลยครับถ้าได้ปุ๊บ confirm เราจะเสียเท่าไหร่ได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ กดยืนยันแค่นี้เสร็จแล้วครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ back กลับ ก่อนที่จะ back กลับทุก ๆ ครั้งเนาะเพื่อให้เราเคยชิน เราออก logout ออกด้วย แล้วก็ไปหน้าwallet ของเราไปดูเหรียญเห็นไหมครับ เหรียญเข้ามาแล้ว เหรียญเข้ามาแล้ว โอเคครับ ลองทำดูครับ ถ้าติดตรงไหนสอบถามได้ครับผม